เม็ดแมงลัก สรรพคุณและข้อควรระวัง เม็ดแมงลัก มีลักษณะกลมยาวสีดำ เมื่อนำไปแช่น้ำจะสามารถพองตัวได้ถึง สี่สิบห้า เท่า และมีเมือกห่อหุ้ม มีประโยชน์ต่อร่างกายหลายประการดังนี้ หนึ่ง ช่วยกำจัดคอเลสเตอรอลไม่ดีออกจากร่างกาย เพราะเม็ดแมงลักมีเส้นใยที่ช่วยดูดซับไขมันได้ เมื่อร่างกายไม่สามารถย่อยกากใยพวกนี้ได้ ไขมันไม่ดีจึงถูกขับออกมาพร้อมกับเส้นใยของเม็ดแมงลัก ซึ่งจะช่วยลดความเสี่ยงต่อการเป็นโรคหัวใจได้อีกด้วย สอง เป็นยาระบาย ช่วยลดอาการท้องผูก หรือมีปัญหาในการขับถ่าย เนื่องจากเปลือกของเม็ดแมงลักเป็นสารเมือกหลังแช่น้ำ และยังมีกากอาหารที่หนาแน่น ช่วยทำความสะอาดผนังลำไส้ อุจจาระไม่เกาะลำไส้ ทำให้การขับถ่ายได้สะดวกขึ้น สาม แม้ว่าเม็ดแมงลักไม่สามารถทำให้ไขมันสะสมสลายไปได้ แต่ก็สามารถช่วยควบคุมน้ำหนักได้ เพราะเม็ดแมงลักไม่ก่อให้เกิดพลังงานพองตัวได้นาน ทำให้กินแล้วอิ่มท้องนานขึ้น และกินอาหารอื่นๆได้น้อยลง สี่ เหมาะสำหรับผู้ป่วยโรคเบาหวาน เพราะการพองตัวของเม็ดแมงลักทำให้ร่างกายดูดซึมอาหารได้ช้าลงนั้น หมายความว่าร่างกายจะดูดซึมน้ำตาลได้น้อยลงด้วย ห้า ช่วยลดระดับคอเลสเตอรอล และมีสรรพคุณในการเปลี่ยนคอเลสเตอรอลไปเป็นกรดน้ำดี และยังช่วยเพิ่มการขับออกของกรดน้ำดีอีกด้วย ซึ่งจะไปลดเฉพาะคอเลสเตอรอลที่ไม่ดี แต่ไม่มีผลใดๆกับคอเลสเตอรอลชนิดดี วิธีกินแมงลักให้ได้ประโยชน์สูงสุด ใช้เม็ดแมงลัก หนึ่งถึงสอง ช้อนชา ต่อน้ำหนึ่งแก้วใหญ่ แช่ให้เม็ดพองเต็มที่ ถ้าจะกินเพื่อลดน้ำหนัก ให้กินก่อนอาหาร แนะนำให้กินในมื้อเย็น แต่ถ้าใช้เป็นยาระบาย ให้กินก่อนนอน จะช่วยทำให้การขับถ่ายดีในตอนเช้า ข้อควรระวัง หนึ่ง ไม่ควรรับประทานเม็ดแมงลักพร้อมกับยาอื่นๆ เพราะจะมีผลทำให้ร่างกายดูดซึมยาเหล่านั้นได้ไม่ดี และดูดซึมได้น้อยลง จึงควรทานยาก่อนสักประมาณ สิบห้าถึงสามสิบ นาที แล้วค่อยรับประทานเม็ดแมงลักตาม สอง การรับประทานเม็ดแมงลักในขณะที่ยังพองตัวไม่เต็มที่ อาจจะเกิดการดูดน้ำจากกระเพาะอาหาร ทำให้เม็ดแมงลักจับตัวกันเป็นก้อน และอุดตันในลำไส้ ซึ่งอาจทำให้ท้องผูกได้